สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเกเก้เช่นเคยนะคะมื้อนี้ค่ะเดินทางออกมาพูดคุยกับลูกค้ารถเกี่ยวนวดเขาคูบตาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิเขาไปพูดคุยนะคะ ว่าลูกค้าท่านนี้มีรถเกี่ยวรุ่นใดนะคะ และก็เป็นอย่างเพิ่นคือเลือกใส่รถเกี่ยวนวดเขาคูบตานะคะ เดี๋ยวฮอสิไปพร้อมกันเลย
พ่อสวนแสงโซฟา
อ่าคุณพ่อเป็นอย่างคือได้เลือกใส่รถเกี่ยวคูบตา
คือพ่อนั่นจ้างสู้ปีสู้ปีเบิดเท่าละสี่ร้อย จ้างเกี่ยวเขาดำหน้าให้กัน วันนี้พ่อเรียกว่าลูกชายเรียกว่าพ่อ เอารถไปเป็นพ่อพ่อเรียกว่าเอาก็เอาเจ้าชู้เป็นเด้พอวางที่
แล้ววันนี้เฮาเลือกอ่ารุ่นนี้เนาะค่ะพ่อ DC เจ็ดสิบ จี พาดเนาะค่ะเนาะเอามาใส่ส่วนตัวบ่ค่ะพ่อหรือว่ารับจ้างพ่อ
ส่วนตัว
ส่วนตัวอย่างเดียวบ่ค่ะ
ส่วนตัวมีผู้จ้างเขาก็ไปไม่ใครไปมันก็ไป
อืมเฉพาะหน้าเฮาส่วนตัวนี่หลายบ่ค่ะคุณพ่อ
พอบอกว่า ส่วนตัวเหมือนกันหน้ากับไรอยู่เนาะ ทั้งหน้าลูกหน้าเต้า
อืมก็คือใส่ในคันเดียวกันนี่เนาะ
ทำกันนี่ละ
แล้ววันนี้อ่าตั้งแต่ออกมานี่เคยเจอปัญหาอหย่างบ่คะคุณพ่อสำหรับรถเกี่ยวรุ่นนี้
บ่บ่เป็นหยังอยู่มี พอได้ย่องอยู่
สมมติว่าคุณพ่ออยากแนะนำสำหรับเกษตรกรที่เพิ่นอยากได้รถเกี่ยวนวดเขาคือเฮาเนาะค่ะ คุณพ่ออยากแนะนำจังใดค่ะว่าการใช้งานมันเป็นจังใดและแบบการตัดสินใจซื้อไหมคะคุณพ่อ
ว่า